ถึงแนวถามตอบสอบเลื่อนขั้น สามัญวิศวกรโยธานะครับในงานคอนกรีตนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งคอนกรีตเนี่ยเป็นสามสถานะด้วยกันนะครับ ก็คือคอนกรีตก่อนการใช้งานนะครับ แล้วก็คอนกรีตที่เป็นสถานะคอนกรีตสดนะครับ แล้วก็คอนกรีตหลังจากที่แข็งตัวแล้วนะครับ ในคำถามที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องของคอนกรีตก่อนการใช้งานนะครับ คอนกรีตก่อนการก่อนการใช้งานเวลาที่ท่านไปสัมภาษณ์ระดับสามัญวิศวกรนะครับ จะมีคำถามคำถาม หนึ่งนะครับ ที่ถามท่านก็คือว่าซีเมนต์พอร์ตแลนด์มีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ คำตอบนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงซีเมนต์พอร์ตแลนด์นะครับ เราต้องพูดเราต้องทราบก่อนว่าปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการก่อสร้างนับแบ่งเป็นสามประเภทนะครับ อันนี้อ้างอิงตามมยผหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งขีดหกสี่นะครับ บอกว่าปูนซีเมนต์ที่ใช้ในงานก่อสร้างจะแบ่งไปด้วยนะครับ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ปอซโซลาน แล้วก็ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับ แต่ในคำถามนะครับที่ทางกรรมการจะถามท่านก็คือซีเมนต์พอร์ตแลนด์มีกี่ประเภทนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งตามมอกสิบห้านะครับ เล่มหนึ่งนะครับ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เล่มหนึ่งข้อกำหนดคุณภาพ นะครับ แบ่งเป็นห้าประเภทนะครับ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์เป็นห้าประเภทนะครับ หรือเราจะเรียกว่าเป็น type ก็คือปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ type หนึ่ง type สอง type สาม type สี่ แล้วก็ type ห้านะครับ โดยที่เราจะ โดยที่เราจะแบ่งประเภทตามนี้นะครับ type หนึ่งเนี่ยปูนเป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ธรรมดาปูนปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ธรรมดา ใช้สำหรับในงานก่อสร้างทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็น pattern เป็นตัวสตาร์ทของเรานะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่ให้ความร้อนปานกลางขณะทำปฏิกิริยานะครับ หรือว่าต้องการทนซัลเฟตปานกลางนะครับ ข้อที่สองเนี่ยจะมีคุณสมบัติสองตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือ ในเรื่องของการทนซัลเฟตนะครับ แล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับ สาม ก็คือปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ที่ให้กำลังอัดสูงนะครับ อ่า สี่เป็นปูนซีเมนต์ที่ให้ความร้อนต่ำนะครับ ห้าปูนซีเมนต์ที่ทนซัลเฟตได้สูงนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าห้าประเภทที่เราสามารถที่จะตอบกรรมการได้นะครับ แต่ถ้าเราเกิดว่า เขาถามว่าโครงการเราใช้ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์อ่าเป็น type ไหนนะครับ โดยทั่วไปเราจะตอบได้เลยว่าเป็น type หนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าโครงการเราไม่ได้อ่า ต้องการนะครับ เรื่องของการกันน้ำหรือว่ากำลังอัดสูงนะครับ หรือว่าในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่า low heat concrete นะครับ หรือว่าให้ความร้อนต่ำนะครับ หรือว่าเรื่องของทนซัลเฟตได้สูงนะครับ หรือ type ห้าเนี่ยจะตอบกรรมการว่าเราจะใช้ ปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ type หนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำถามที่สองนะครับทางกรรมการก็ถามว่าแล้วคุณช่วยอธิบายมาหน่อยว่า องค์ประกอบของคอนกรีตมีอะไรบ้างนะครับโดยทั่วไปนะครับองค์ประกอบของคอนกรีตนะครับจะมีสี่ตัวที่เป็นสี่ตัวหลักนะครับก็คือหนึ่งปูนซีเมนต์นะครับหรือเขาจะเรียกว่าเป็นวัสดุประสานนะครับสองนะครับก็คือ มวลรวมละเอียดนะครับอ่าอย่างเช่นทราย สามคือมวลรวมหยาบนะครับเช่นหินหรือกรวดนะครับสี่คือน้ำนะครับสี่ตัวนี้คือองค์ประกอบหลักของเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะมีไม่มีก็ได้ก็คือสารผสมเพิ่มนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่า admixture มีไม่มีก็ได้ เป็นสี่องค์ประกอบหลักกับองค์ประกอบที่ห้าเป็นส่วนส่วนประกอบที่เพิ่มเติมขึ้นมามีหรือไม่มีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น คำถามที่ง่ายๆนะครับกรรมการต้องการให้ท่านเนี่ยได้คุ้นชินกับการตอบคำถามแล้วก็ได้ สื่อสารกับทางกรรมการเพื่อผ่อนคลายก่อนนะครับในคำถามที่ไม่ยากเกินไปนะครับ ต่อมา ก็จะเริ่มถามลึกขึ้นอีก step หนึ่งนะครับจะถามว่าคอนกรีตที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าคอนกรีตที่ดีในตรงนี้จะเป็นสถานะที่เป็น สถานะคอนกรีตสดนะครับเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สถานะนะครับก็คือคอนกรีตสดคอนกรีตในสถานะพลาสติกนะครับคอนกรีตในสถานะที่อายุต้นและคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วนะครับมีทั้งหมดสี่สถานะแต่ว่า ในโดยทั่วไปนะครับกรรมการเนี่ยจะคาดหวังนะครับให้ท่านตอบในสถานะที่เป็นคอนกรีตสดนะครับ เมื่อเป็นคอนกรีตสดนะครับจะมี สามตัวนะครับสาม สามคำตอบด้วยกันนะครับที่ท่านจะตอบกรรมการแต่ว่าถ้าได้สองในสามเนี่ยผมก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปนะกรรมการจะคาดหวังคำตอบที่หนึ่งและคำตอบที่สองจากท่านนะครับ คอนกรีตสดที่ดีนะครับข้อแรกเลยต้องมี เขาเรียกว่า workability นะครับคำตอบที่สองก็คือต้องมี อ่ามีคุณภาพเป็น อ่าสม่ำเสมอหรือว่า อ่า segregation นะครับไม่แยกตัวนะครับเรียกว่าไม่แยกตัวคอนกรีตที่ไม่แยกตัวแล้วก็คอนกรีตมี workability ที่ดีหรือว่ามีความสามารถในการเทได้ที่ที่ดีนะครับตามประเภทโครงสร้างที่ ท่านเทนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือจะเป็นคานหรือเป็นเสานะครับต้องมี workability ที่เหมาะสมกับแต่ละโครงสร้างนะครับแล้วก็คอนกรีตไม่แยกตัวนะครับ และข้อสามนะครับ ก็คือคอนกรีตไม่เกิดการติดขัดเนื่องจากหินกองรวมกันที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของแบบหรือเหล็กเสริมระหว่างเทคอนกรีตนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อที่สามนะครับแต่ว่า คำความคาดหวังนะครับก็คือต้องการให้ท่านตอบข้อหนึ่งกับข้อสองได้โดยทั้งสองข้อนี้สามารถทดสอบได้จากการ ใช้วิธี slump test นะครับ ตอนที่ ท่านทำ slump test เนี่ยท่านจะทราบเรื่องความสามารถในการ เทได้ของตัวคอนกรีตสดตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องของคอนกรีตของท่านเนี่ยแยกตัวหรือเปล่าเราใช้ slump test ในการทดสอบนะครับ โดย คอนกรีตที่ดีที่ผม บอกท่านนะครับว่ามันต้องมีสามข้อนี้นะครับผมนำมาจากมาตรฐานวสท ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง นะครับเป็นข้อกำหนดมาตรฐานวัสดุและการก่อสร้างสำหรับโครงสร้างคอนกรีตปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คำถามต่อไปนะครับอันนี้ก็จะถามเรื่องประสบการณ์ในการทำงานของท่านเมื่อท่านอยู่หน้างานนะครับตอน ในแต่ละโครงการตอนนี้นะครับจะ มักจะสั่งคอนกรีตสำเร็จนะครับหรือว่า ready mix คอนกรีตมาส่งหน้างานนะครับเพราะว่าใช้คอนกรีตปริมาณมากนะครับ แล้วก็ คอนกรีตมีหลายประเภทนะครับก็จะให้ทาง plant คอนกรีตนะครับหรือว่าผู้ผลิตคอนกรีตเนี่ยส่งมาให้ท่านนะครับเป็นคอนกรีตเรียกว่าคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ เมื่อเราใช้คอนกรีตผสมเสร็จเนี่ยทางกรรมการจะตอบว่า เราจะต้องตรวจสอบอะไรเป็นอันดับแรกนะครับนี่คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองก็คือ เรารู้ว่าต้องตรวจสอบอะไรอันดับแรกแล้วแล้วอย่างอื่นเราต้องตรวจสอบอะไรอีกบ้างนะครับ ก็คือมีสองคำถามนะครับที่เราต้องตอบนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ ต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าจากประสบการณ์นะครับก็ตอบไปได้เลยว่าเราต้องตรวจสอบบิลคอนกรีตนะครับบิลคอนกรีตจะบอกเราหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุคอนกรีตนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ดคอนกรีตที่บอกถึง slump แล้วก็ตัว strength นะครับหรือ คอนกรีตเนี่ยมันมาถูกโครงการหรือเปล่าด้วยอันเนี้ยโครงการถูกแต่ว่า มันจะมีประเด็นว่า ถ้าโครงการของท่านนะครับเทคอนกรีตสองประเภทนะครับในเวลาเดียวกัน ก็จะต้องรู้ด้วยว่าคอนกรีตที่มารถคันนี้มันเป็นคอนกรีตของประเภทที่เรากำลังจะเทคอนกรีตหรือเปล่านะครับอย่างเช่นมีการเทเสามีการเทคานมีการเทฐานรากมีการเทพื้น พวกนี้นะครับต้องการ slump แล้วก็ strength ที่ต่างกันนะครับเพราะว่าบางประเภทเนี่ยอาจจะต้องผสมกันซึมมาด้วยนะครับก็ถ้าเราใช้ผิดประเภทนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าถ้าใช้คอนกรีตที่ไม่มีการซึมไปเทผิด พื้นที่นะครับก็จะทำให้ตัวนั้นใช้งานไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะตอนแรกเลยเขาต้องตรวจสอบบิลคอนกรีตก่อนนะครับแล้วนอกจากนั้นต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะว่า มาถึงหน้างานเนี่ยเราจะมี คิว ซี มากับรถคอนกรีตด้วยนะครับเขาจะทำหน้าที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือตรวจสอบ slump นะครับ เราดูแค่ slump หรือเปล่าครับก่อนที่เราจะดู slump นะครับเขาจะเทคอนกรีตลงมาในรถรถเข็นนะครับคันเล็กนะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็จะตักตรงนั้นนะฮะจากตรงนั้นอ่ะเพื่อมา test slump ไอตัวที่อยู่ในรถเข็นนั่นแหละครับเราต้องดูเนื้อคอนกรีตนะครับเราต้องดูตัวเนื้อคอนกรีตว่าในเรื่องของสีนะครับในเรื่องของ เอ่อ ส่วนผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเหลวนะครับ หรือว่ามัน มันแห้งไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าก้อนหินมากไปหรือเปล่า พวกนี้เราสามารถตัวดูที่จากเนื้อคอนกรีตได้เลยนะครับ เพราะว่าท่านที่มีประสบการณ์เนี่ยท่านจะรู้เลยว่าถ้าคอนกรีตที่มาแล้วก็โม่ไม่ดีนะครับ mix ไม่ดีเนี่ย แล้วพอเรานำมาทดสอบเนี่ยไม่ต้องถึง slump เราก็รู้แล้วว่าเราจะคาดการณ์ได้เลยว่า slump ออกออกมาเนี่ย จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็คือ เมื่อเราตรวจสอบตัวเนื้อคอนกรีตในรถเข็นแล้วนะครับ เราก็ต้องตรวจสอบ slump นะครับ ตรวจสอบ slump เนี่ย เราจะทราบอะไรบ้างนะครับ เราจะทราบสองข้อนะครับ ก็คือหนึ่ง ก็คือเพื่อทดสอบ workability นะครับ ตัวความสูงของ slump ที่ยุบตัวลงมานะครับ ค่าการยุบตัวของคอนกรีตนะครับ เพื่อจะทราบความสามารถในการเทได้หรือ workability ของตัวคอนกรีตตัวนั้นนะครับ ว่า เขาจะให้มาเป็นค่า slump และจะมีบวกลบนะครับ สมมติเราสั่ง slump นะครับ อ่า slump สิบเซนนะครับ แต่ว่าเขาจะมีบวกลบ สองจุดห้า นะครับ เพื่อดูจากตัวเซตสิบเซนเนี่ยขึ้นไปไม่เกิน สองจุดห้า เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงไม่เกินค่าที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ดูรูปของ slump นะครับ ว่าเกิดไม่เกิดการแยกตัวนะครับ หรือไม่เกิดการ อ่า segregation นะครับอ่า เมื่อไม่เกิดการแยกตัวเนี่ย slump ก็จะเป็นรูปทรงที่อ่าตามเป็น true slump นะครับ จะมีตัว true slump แล้วก็มีตัว shear slump นะครับ ถ้าเกิดเป็นแกน shear slump นะครับ หรือว่า slump ไม่ได้เป็นเกาะเป็นรูปนะครับ มีการ ล้มลงมานะครับของตัว slump นะครับหมายความว่าเขาไม่ได้มีการเกาะกันอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้เราดูว่ามันไม่มี workability แล้วก็คอนกรีตมันเกิดการแยกตัวนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือตรวจสอบค่า เอฟ ซี prime นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ตรวจสอบได้ในวันนี้ แต่เราต้องเก็บลูกปูนในวันนั้นครับ ต้องเก็บลูกปูนเอาไว้นะครับ อย่างน้อยก็เก้าลูกนะครับเพื่อนำไปตรวจสอบ ตรวจสอบลูกปูนหนึ่งครั้งนะครับ จะใช้ตัวอย่างทดสอบเนี่ยสามลูกนะครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราจะทดสอบหน้างานนะครับ อันนี้ก็สามารถตอบกรรมการไปได้เรื่อยๆเนาะ เราจะได้เล่าว่าเราทำอะไรแล้วก็เราตรวจสอบ เรามีการตรวจสอบหน้างานจริงนะครับ เพื่อควบคุมคุณภาพงานของเรานะครับ คอนกรีตปกตินะครับ ตอนเช่นคอนกรีตผสมเสร็จ ready mix คอนกรีตตั้งแต่ออกจาก plant คอนกรีตนะครับ ใช้เวลาประมาณเท่าใดนะครับ ควรใช้ให้หมดนะครับ ก็คือว่าเราต้องเทคอนกรีตให้หมดในเวลาเท่าไหร่นะครับ นับจากที่คอนกรีตออกจาก plant นะครับคำถามนี้นะครับจะพบเจอบ่อยนะครับ ตอนที่เราคุมงานอยู่หน้างานนะครับ จากมยผหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งขีดหกสี่นะครับ จะบอกว่าคอนกรีตที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ต้องรีบนำไปเทลงในแบบโดยเร็วก่อนที่คอนกรีตนั้นจะแข็งตัวนะครับ โดยทั่วไปไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีนะครับ ยกเว้นจะมีการใช้สารเคมีผสมเพิ่ม ที่สามารถยืดเวลาก่อตัวของคอนกรีตออกไปได้นะครับ และต้องระมัดระวังไม่ให้เหล็กเสริมเคลื่อนหรือเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย นะครับที่เรา สั่งคอนกรีตออกจาก plant นะมาที่หน้างานนะครับ เราจะมา จะในรายการประกอบแบบนะครับ โครงการจะกำหนดให้เราใช้คอนกรีตให้หมดภายในสองชั่วโมงนะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูสองชั่วโมงนะครับคอนกรีตจะเริ่มเซตตัวนะครับ จะเริ่มมีความเป็นพลาสติกนะครับคำถามต่อมานะครับ อันนี้ก็จะลึกขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ ว่า คอนกรีตมีส่วนผสมตัวไหนที่ช่วยลดความร้อนนะครับ อ่า ตัวเรื่องก็จะมีเรื่องของความร้อนในตัวคอนกรีตนะครับ ที่จะถามท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ทำในโครงการนะครับ ที่เทคอนกรีตฐานรากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคอนกรีตฐานรากนะครับ ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนานะครับ จะมีปัญหาเรื่องความร้อน จะถามท่านว่าถ้าขนาดคอนกรีตถ้าขนาด โครงสร้างของท่านใหญ่ขนาดนี้ในโครงการเนี่ยท่านรู้ไหมว่าคอนกรีตที่ท่านใช้เนี่ยเขาใช้อะไรนะครับ ช่วยลดความร้อน ท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ถ้าโดย นะครับจะตอบได้สองตัวนะครับ ผมขอแนะนำตอบสองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเขาเรียกว่า สารผสมเพิ่มที่เรียกว่า super plasticization นะครับ super plasticization นะครับ ตรงนี้อ้างอิงนะครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับอ่า ซึ่งจะเป็นตัวช่วยยืดจุด ที่อุณหภูมิของคอนกรีตจะขึ้นสูงสุดให้ห่างออกไปเพียงพอนะครับ แต่ทำหน้าที่ช่วยยืดจุดที่อุณหภูมิที่จะขึ้นสูงสุดเนี่ยให้ห่างออกไป ก็จะร้อนช้านั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือว่า เรียกว่า fly ash หรือเถ้าลอยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเสือ admixture หรือแร่ผสมเพิ่มหรือสารผสมเพิ่มที่ค่อนข้างจะแพร่หลายแล้วก็ใช้กันเยอะนะครับ ที่เรียกว่า fly ash หรือเถ้าลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เถ้าลอยที่มีคุณสมบัติที่ดีจะช่วย เพิ่มคุณภาพของคอนกรีตของท่านได้นะครับอันนี้ก็มี สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยนะครับ มีออก เอกสารมาด้วยนะครับ เพื่อรับรองคุณภาพ แต่ตัว fly ash นี้นะครับ จะมีมอกที่ชื่อว่ามกสองหนึ่งสามห้านะครับสองหนึ่งสามห้า ชื่อมกคือเถ้าลอยจากถ่านหินใช้เป็นวัสดุผสมคอนกรีตนะครับ ตัวนี้จะแบ่งเป็นสามชั้นคุณภาพ นอกจากเถ้าลอยจะช่วยลดความร้อนแล้วนะครับ เถ้าลอย ก็ยังมีคุณสมบัติอื่นอีกนะครับ ตรงเนี้ย ทางกรรมการเนี่ยก็อาจจะถามท่านนะครับ ว่าคุณท่านรู้จักเถ้าลอยไหม แล้วเถ้าลอยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ เถ้าลอยนะครับ จะมีข้อดี เพิ่มคุณภาพคอนกรีตนะครับหนึ่ง อ่าอย่างเช่นนะครับ เพิ่มความสามารถในการเทได้ หรือเพิ่ม workability เมื่อกี้นะครับ ช่วยลดปริมาณน้ำช่วยลดปริมาณความร้อนจากปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับ เพิ่มกำลังในระยะยาวของคอนกรีต ลดการหดตัวของคอนกรีต เพิ่มความทึบน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่มความต้านทานต่อสารเคมีนะครับ ข้อดีของเถ้าลอยมีค่อนข้างมากนะแต่ว่าแต่ว่าเถ้าลอยเนี่ย คือ เปลี่ยนแปลงตามวัตถุดิบคือถ่านหินและกระบวนการเผาไหม้นะครับ ดังนั้นท่อลอยจะมีคุณภาพและชนิดเนี่ยตามชั้นคุณภาพตามมอกนะครับ แบ่งเป็นสามชั้นนะครับ กรรมการจะถามว่ากำลังอัดคอนกรีต เอฟ ซี Prime ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เค ซี นะครับ ใช้อัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เราจะทราบได้ยังไงนะครับ เราจะทราบได้เราต้องเราต้อง อดูรายการการออกแบบนะครับ mix design หรือถ้าจะให้เร็วๆนะครับ กรรมการอยากจะทราบเราว่าเราอะพลอตกราฟ นะครับพลอตกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่างส่วนผสมน้ำต่อปูนซีเมนต์และกำลังอัดทรงกระบอกมาตรฐานได้หรือเปล่านะครับ โดยตรงนี้นะครับ แนวตั้งนะครับจะเป็นค่ากำลังอัดของคอนกรีตนะครับ ก็คือค่า เอฟ ซี Prime ที่เราใช้ ส่วนแนวนอนนะครับ จะเป็นอัตราส่วน water cement ratio นะครับ ว่าเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ โดยที่ค่าน้อยสุดของอัตราส่วนน้ำคือ ศูนย์จุดสี่ ค่ามากสุดคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ค่าน้อยสุดเนี่ยมันจะเข้าไปชนกราฟนะครับ กราฟที่จะไปชนเนี่ยจะเป็นรูปค่อนข้างจะโค้งนิดนึงนะครับ โดยกราฟนี้นะครับ จะประมาณว่าค่ามากสุดของ เอฟ ซี Prime อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เค ซี แล้วก็ค่ามากสุดของ เอฟ ซี Prime อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เค ซี แล้วค่าน้อยสุดของ Water Cement Ratio คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับคำตอบของตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วถ้า ค่า เอฟ ซี Prime น้อยๆนะครับ เช่น หนึ่งร้อยแปดสิบ เค ซี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เค ซี สองร้อยสิบ เค ซี นะครับ สองร้อยสิบ อ่า สองร้อยสิบ เค ซี จะมีค่า water cement ratio เท่าไหร่นะครับ ดูจากกราฟเช่นกัน จะเป็นค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือประมาณมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราที่เราจะตอบกรรมการได้ อันนี้ถ้าเราจะตอบได้ ถ้าเราพลอตกราฟได้นะครับ เราก็ตอบเนี่ย เราสามารถตอบกรรมการได้อย่าง ถูกต้องนะครับ กราฟที่เราจะต้องทราบนะครับก็คือกราฟทดสอบค่ากำลังอัดคอนกรีตนะครับ ทดสอบค่าแรงดึงของเหล็กนะครับ แล้วก็กราฟของ water cement ratio ตัวนี้นะครับ จะทำให้ท่านสามารถช่วยตอบเรื่องงานคอนกรีตเสริมเหล็กได้นะครับ สำหรับในหัวข้อของระหว่างการทำงานคอนกรีตสดนะครับ กรรมการจะถามท่านว่าท่านมีการควบคุมการเทคอนกรีตที่ดีอย่างไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ อันนี้เราควบคุมนะครับ ควบคุมตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็อาจจะควบคุมตามรายการประกอบแบบนะครับ แต่ว่าทั้งทั้งมาตรฐานและรายการประกอบแบบเนี่ยจะพูดเหมือนกันก็คือว่าในการเทคอนกรีตที่ดีคือ การเทคอนกรีตเพื่อไม่ให้คอนกรีตที่มีส่วนผสมสม่ำเสมอเนี่ย มีการแยกตัวและไม่เกิดรูพรุนนะครับ ต้องให้คอนกรีตตรงนี้มีความสม่ำเสมอนะครับ และไม่เกิดรูพรุนนั่นเองนะครับ ก็คือว่า ไม่ควรเทคอนกรีตให้กระทบโดยตรงกับเหล็กเสริมหรือแบบข้าง หรือเทคอนกรีตที่มีความสูงเกินไปมากเกินไปนะครับ หรือ อ่า ควรจะเทคอนกรีตมาให้ตรงๆและไม่ควรให้คอนกรีตไหลไปในแนวราบเป็นระยะทางไกลนะครับเว้นในกรณีที่คอนกรีตเนี่ยเป็นคอนกรีตไหลซึ่งออกแบบมีการควบคุมการแยกตัวนะครับ ก็คือ คอนกรีตที่ดีก็คือต้องไม่ให้มันไหลมากเกินไปเทลงมาตรงๆนะครับแล้วก็ ไม่ให้เทจากระดับที่สูงมากเกินไปนะครับเพื่อควบคุมไม่ให้คอนกรีตเนี่ย มีการแยกตัวและเกิดรูพรุนนั่นเองนะครับ แล้วก็ถามต่อมาว่า ยกตัวอย่างซิสมมุติถ้าเราเทคอนกรีตเสาหรือกำแพงที่มันค่อนข้างแคบเนี่ยแล้วก็ ช่องค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นสูงประมาณ ห้าเมตรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติเราเทกำแพงกันดินความกว้างสามสิบเซนแต่สูงกำแพงกันดินเราสูงห้าเมตรเราจะทำยังไงนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่กรรมการสามารถถามได้นะครับ เราก็บอกว่าเราก็จะเทคอนกรีตในอัตราส่วนที่ ไม่เร็วเกินไปอัตราเร็วในการเทคอนกรีตเนี่ยไม่เร็วเกินไปนะครับ จะเทให้ความสูงแต่ละ layer เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็อ้างอิงมาตรฐานวสท ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับเราต้องควบคุมการเทคอนกรีตเนี่ยไม่ให้มีระยะการตกของคอนกรีตเนี่ยสูงเกินเมตรห้าสิบนะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่า โครงสร้างของเรานับสูงเกินเมตรห้าสิบจะทำยังไงนะครับอย่างที่อย่างเช่นกำแพงสูงสูงห้าเมตรนี่ทำไงนะครับ เราต้องใช้ท่อเทอร์มี่ช่วยนะครับหรือท่อ กรวย ต่อส่งคอนกรีตหรือกรวยเทคอนกรีตช่วยนะครับตรงเนี้ย สามารถที่จะให้คอนกรีตเนี่ยไหลไปตามท่อไปตามกรวยพวกนี้นะครับแล้วให้มันตกสูง ไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับจากจุดที่เราต้องการเทนั่นเองนะครับ และการเทคอนกรีตเนี่ยก็มีข้อแนะนำว่าเราเทคอนกรีตเนี่ยจากตัวมุมนะครับถ้าเป็นกำแพงนะเทจากมุม เข้ามาตรงกลางนะครับดีกว่าเทจากกลางนะไปหามุมนะครับ นี่ก็จะเป็นการควบคุมการเทคอนกรีตกำแพงนะครับ แล้วก็การเทคอนกรีตที่เป็นกำแพงแบบนี้นะครับเราควรจะเทเป็น layer layer นะครับก่อนที่เราจะเท layer ต่อไปนะครับเราต้องทำ layer แรกเนี่ยให้มันได้ระนาบก่อนนะครับ แล้วก็ ทำเป็นชั้นๆให้ได้ระนาบก่อนแล้วค่อยเทคอนกรีตชั้นถัดไปนะครับทำให้คอนกรีตแน่นนะครับหรือเราใช้วิธีการเครื่องเขย่าคอนกรีตหรือเครื่องจี้คอนกรีตนั่นเองนะครับ กรรมการว่ากรรมการก็จะถามท่านว่า หน้างานท่านเนี่ยมีการจี้คอนกรีตไหม ท่านมีการควบคุมการจี้คอนกรีตอย่างไรนะครับ แล้วจี้คอนกรีตไปเพื่ออะไรด้วยนะฮะ นะครับเราต้องรู้ว่าเราจะจี้ทำไมเราไม่ทำได้ไหมนะครับ เราต้องมีแนวทางในการตอบกรรมการอย่างนี้นะครับ เราจี้คอนกรีตเพื่อให้คอนกรีตแน่นตัวทั่วกันดีนะครับแทรกตัวเต็มช่องว่างนะครับ ข้อต่อมาคือ เพื่อให้คอนกรีตมีการยึดหน่วงกับเหล็กดีนะครับตอนที่เราเทคอนกรีตลงไปตัวคอนกรีตกับตัวเหล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้จับกันนะครับอาจจะมีช่องว่าง หรือว่าอาจจะมีความชื้นติดอยู่ที่ ตัวเหล็กนะครับเวลาที่คอนกรีตมันน้ำ หรือว่าอากาศเนี่ยขึ้นมาเกาะเอาไว้นะครับเราก็จะจี้เพื่อให้อากาศขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อให้คอนกรีตกับเหล็กเนี่ยจับเตือนดีนะครับ ต่อมาก็คือตรงๆเลยฮะเราต้องการที่จะไล่ฟองอากาศออกจากคอนกรีตนะครับเพื่อไม่ให้เป็นโพรงนะครับ แล้วก็เราจี้คอนกรีตเนี่ยเพื่อให้ผิวคอนกรีตอ่ะมันเรียบนะครับอ่า แล้วคอนกรีตจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เครื่องจี้เราก็สามารถกระทุ้งด้วยมือได้นะครับแต่ว่าเหล็กที่เราใช้กระทุ้งเนี่ยต้องมี dimension ไม่น้อยกว่าสิบหกมิลนะครับแล้วก็ ตรงนี้ถ้าเป็นการเทคอนกรีตปริมาณน้อยนะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องกระทุ้งได้แต่ว่าถ้าเทคอนกรีตปริมาณมากยังไงก็แนะนำให้ใช้เครื่องจี้จะดีกว่านะครับ เครื่องเขย่าคอนกรีตก็ยังแบ่งเป็นสามประเภทด้วยนะครับก็คือประเภทเขย่าในแบบหล่อ เขย่าที่วางที่ผิวคอนกรีตนะครับแล้วก็เครื่องเขย่าที่ตรึงกับแบบหล่อนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจี้คอนกรีตนะครับที่เราจะเห็นจะเป็นทั้งแบบใช้น้ำมันแล้วก็ใช้ไฟฟ้านะครับที่เราใช้กันแพร่หลายตามหน้างานนะครับ ในการจี้คอนกรีตนะครับเราจะจี้เขย่าแบบหัวจุ่มนะครับ เราจะจุ่มลงไปเนี่ยจุดละประมาณ ห้าถึงสิบห้า วินาทีนะครับระยะห่างกันประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เซนนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะระยะห่างกันทุกๆห้าสิบเซนนะครับจะวัดง่ายนะครับ แล้วก็ผิวคอนกรีตจะมีลักษณะ เรียบและมวลรวมต่างๆจะจมในคอนกรีตนะครับเราจะจี้ แล้วก็จะดูว่าคอนกรีตเนี่ยที่มันมีตัวหินตัวทรายอยู่ที่ผิวคอนกรีตนะครับถ้าเราจี้เนี่ยพวกนี้จะยุบลงไปในตัวเนื้อคอนกรีตนะครับ แล้วก็จะเกิดจะเกิดการเรียบหินทรายจะจมเข้าไปในคอนกรีตนะครับ การที่เราจี้เนี่ย เวลาจุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้นมานะครับต้องยกขึ้นมาช้าๆนะครับแล้วก็ระหว่างที่ยกเนี่ย เครื่องต้องทำงานอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็มีข้อความระบุเอาไว้ในมาตรฐานด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ควรจะเขย่าคอนกรีตให้ไหลนะครับเพราะว่าจะทำให้คอนกรีตเกิดการแยกตัวแล้วไม่ควรจะ เราควรจะจุ่มคอนกรีตลงไปตรงๆนะครับไม่ควรเอียงเอียงมากเกินไปหรือว่านอนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าจะทำให้คอนกรีตส่วนที่แข็งเนี่ยมีน้ำหนักมากจะลงข้างล่าง ส่วนที่เบานะครับมีน้ำหนักน้อยกว่าจะขึ้นข้างบนนะครับมันก็เกิดการแยกตัวไม่เป็นหินไม่เป็นทรายไม่เป็นคอนกรีตไม่เป็นน้ำนะครับ การหยุดเทคอนกรีตคานนะครับการหยุดเทคอนกรีตคานจะหยุดที่ตรงไหนเพราะอะไรนะครับ โอเค อ่าอันนี้ผมขออ้างอิงตามมยผหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หกสี่ก่อนนะครับก็คือว่า ถ้าหากเราเทคอนกรีตในโครงสร้าง ส่วนหนึ่งส่วนใดไม่เสร็จในรวดเดียวกันต้องหยุดเทคอนกรีตตามที่ผู้ควบคุมงานกำหนดหรือตามตำแหน่งดังนี้นะครับ สำหรับคานนะครับและแผ่นพื้นที่ช่วงกลาง เมื่อแบ่งช่วงคานหรือแผ่นพื้นเป็นสามส่วนนะครับ โดยใช้ไม้กั้นตั้งฉาก มยพบอกว่าเราจะ แบ่งคานหรือพื้นเป็นสามช่วงช่วงกลางเนี่ยเราจะหยุดเทคอนกรีตได้นะครับแต่ว่าเราต้องกั้น ตั้งฉากนะครับอันนี้สำคัญเนาะ อ่าไอเรื่องการตั้งฉากเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเป็นส่วนสำคัญแต่ว่าก็ยังมีหลายท่านที่ตอบผิดในเรื่องของการตั้งฉากนะครับ โอเค แล้วเพราะอะไรนะครับ อ่า เพราะอะไรนะครับ เนี่ยผมจะพิจารณาหยุดนะหยุดตรงไหนนะครับ เราจะหยุดตรงนั้นเพราะว่าเมื่อเป็น simple beam นะครับเราพิจารณาจาก simple beam ก่อนนะครับ เมื่อมีแรงมากระทำนะครับแรงเฉือน จะเกิดที่จุดกึ่งกลางนะเป็นศูนย์นะครับหรือว่าน้อยที่จุดกึ่งกลาง นะครับ แล้วก็แรงเฉือนจะมีค่ามากที่ support ทั้งสองข้างนะครับ เพราะว่าตอนที่เราพิจารณาแรงเฉือนของคานนะครับตัวคอนกรีตนะครับ เราจะคำนวณโดยใช้ค่า วี ซี นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้า square root เอฟ ซี prime คูณด้วย บี ดี นะครับ จะมีค่า เอฟ ซี prime มีค่า B มีค่า D บี ดี นี่คือขนาดของหน้าตัดนะครับ แล้วก็ มีค่า เอฟ ซี prime นะครับ หมายความว่าแรงเฉือนที่รับจากคอนกรีตเนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญตัวหนึ่งคือค่า บี ดี นะครับหรือว่าหน้าตัดถ้าแรงเฉือน นะครับ ที่ริมเนี่ยมันจะมากนะครับ เราก็ต้องมีค่า บี ดี ที่เต็มนะครับ แต่ถ้า แรงเฉือนตรงส่วนที่ middle หนึ่งส่วนสามของคานนะครับตรงกลางเนี่ยมันน้อยนะครับค่า บี ดี เราจะหายไปบางส่วนเนี่ยก็สามารถรับแรงเฉือนได้ อยู่ครับ ได้อย่างปลอดภัยอยู่ครับ โอเค ก็ ตรงนี้เป็นแนวทางนะครับในการไม่ว่าจะเป็นการหยุดเทคอนกรีตหรือว่าการจะเปิดช่อง sleeve นะครับเราจะดูตรงส่วนที่ ค่า บี ดี ของ ค่า วี ซี หรือว่าแรงเฉือนที่รับโดยคอนกรีตเนี่ย นะครับ อาจน้อยนะครับตรงนี้เราก็จะให้ค่า บี ดี อ่ะมีพื้นที่ที่ลดลงได้นะครับถ้าตรงนั้นอ่ะ มีแรงเฉือนน้อยนั่นเองนะครับเราจะ sleeve ท่อตรงนั้นหรือว่าจะให้มีรอยต่อของคอนกรีตที่ตรงนั้นนะครับเราพิจารณาตัวคุณสมบัติของคอนกรีตเป็นหลักนะครับโดยที่ ตัวเหล็กเสริมนะครับ ขอพูดนิดนึงนะตัวเหล็กเสริมเนี่ย คุณสมบัติของเหล็กเสริมนะจะมีคุณสมบัติที่ คงที่ตั้งแต่ออกมาจากโรงงานแล้วนะครับ ผลิตที่โรงงานออกมาถึงหน้างานเนี่ยคุณสมบัติยังคงที่นะครับในเรื่องของ เอฟ วาย ไม่ต้องรออายุนะครับแต่ว่าคอนกรีตนะครับ คุณสมบัติของคอนกรีตเนี่ย เราต้องรออายุนะครับ strength คอนกรีตนะครับขึ้นตามอายุไปเรื่อยๆนะสถานะคอนกรีตแล้วก็กำลังเนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าเหล็กเนี่ยสถานะแล้วก็คุณสมบัติจะจะคงที่อยู่ที่เดิมนะครับ ก็เลยว่าตรงเนี้ยตัวคุณสมบัติของคอนกรีตเนี่ยที่ มี เอฟ ซี Prime เพิ่มขึ้นตามอายุนะครับ มีผลต่อเรื่องของการ ถอนไม้แบบท้องคาน นะครับเรื่องของการสลีป ช่องนะครับที่คานหรือจุดต่อของการเทคอนกรีตถ้าเราจะหยุดคอนกรีตตรงไหนนะครับเราใช้ตรงนั้นเป็นจุดต่อก็จะ พิจารณาตรงที่มีแรงเฉือนน้อยนะครับนี้ก็จะเป็น guideline ในการตอบคำถามในเรื่องของการหยุดเทคอนกรีตในการ sleeve ท่อนะครับหรือว่า ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแรงเฉือนของของ ตัวคอนกรีตคานนั่นเองครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน Tik tok และใน ไลน์ โอ เอ